เกิดเป็นคนก็ต้องหมั่นถามตนเองนะครับ ตามคติที่ว่า วันหมุนวนคนเปลี่ยนวัยคิดให้ซึ้ง วันวันหนึ่งได้อะไรใหม่มาเสริม เกิดเป็นคนควรสร้างค่ามาต่อเติม สิ่งใดเพิ่มดีหรือชั่วถามตัวเอง หรือว่าสิ่งใดเพิ่มรวยหรือจนถามตนเองนะครับ ในชีวิตของเราก็จะมีเรื่องของชนะกับเรื่องของปราชัยเนี่ยคู่กันนะครับ ถ้าไม่ชนะก็ต้องปราชัย ถ้าไม่ปราชัยก็ต้องชนะ ทีนี้ท่านก็บอกว่าผู้ชนะมักเอาอุปสรรคเป็นบันได ส่วนผู้ปราชัยก็ชอบที่จะเอาบันไดเป็นอุปสรรค ผู้ชนะทำศัตรูให้เป็นมิตรสหาย ส่วนผู้ปราชัยมักทำมิตรสหายให้กลายเป็นศัตรู ก็ต้องเลือกเอานะครับ